สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การวิเคราะห์และสรุปมังงะเรื่อง Black Clover 366 โดยที่มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่าดาวเด่น ภาพได้ตัดมาหาที่เมืองของฮิโนคุนิริวในตอนนี้นะฮะกำลังใช้พลังดวงตาเขาในการจ้องมองแอสตาพวกนั้นใกล้มาแล้ว ซึ่งมาสิ้นคำพูดนั้นแอสตานะฮะก็ได้พูดกลับไป อ่ะทุกคนที่ผ่านมาแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ ซึ่งในจังหวะก่อนหน้านั้นเนี่ยอิจิกะกับมุโชงาดาเคะเนี่ยก็ได้เข้ามา อ๋อกำลังจะไปพอดีเลยงั้นเหรอ และหลังจากนั้นไม่นานเวทมิติของรุ่นพี่ฟิวเล่าเนี่ยก็ได้เปิดออก จากนั้นเสียงของรุ่นพี่ฟิวเล่าเนี่ยก็ได้พูดออกมา ให้ตายสิ อยู่ในที่แบบนี้เองงั้นเหรอ ฉันมารับแล้วล่ะแอสตาคุง ซึ่งมาสิ้นคำพูดนั้นแอสตาในตอนนี้นะฮะถึงยิ้มออกมา รุ่นพี่ฟิวเล่า จากนั้นเสียงของริวเนี่ยก็ได้พูดแทรก นี่ฟิวเล่าคุงถ้าเกิดตรงนั้นแล้วก็น่าจะพอไปได้อีกคนนึงใช่ไหมทางฝั่งของฟิวเล่าที่ได้ฟังเนี่ยก็เหมือนจะงงๆนะฮะ ใครละฟันนั่นรู้จักชื่อเราเฉย คนใหญ่คนโตเลย จากนั้นริวเนี่ยก็ได้ชี้นิ้วไปหาอิจิกะ ถ้างั้นช่วยพาผู้หญิงคนนั้นไปด้วยคนสิ เธอน่ะเก่งสุดแล้วนะในฮิโนคุนิน่ะ ซึ่งมาสิ้นคำพูดนั้นตัวของอิจิกะก็ได้พูดกลับไป พูดอะไรอย่างนั้นน่ะ ฉันจะไปจากท่านริวยะได้ยังไงล่ะคะ ซึ่งริวที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้พูดจาเถียง ถ้าเกิดไม่สามารถจัดการลูเซียได้หรอก็ ตอนนี้ฮิโนคุนิเองนะคงจบเห่อยู่ดี จากนั้นมุโชงอาดาเคะเนี่ยก็ได้พูดต่อ สุดท้ายแล้วไอ้นั่นของแอสตากับเธอเนี่ย work สุดแล้วฮิโนคุนิกับริวน่ะฉันเป็นคนปกป้องให้เอง พองั้นแล้วตัวเธอน่ะไปได้เลยอิจิกะ อิจิกะที่ได้ฟังก็ได้พูดกับท่านมุโชงาดาเคะและจากนั้นริวเนี่ยก็ได้พูดต่ออิจิกะเธอน่ะไปหายามิเถอะแล้วก็ มีชีวิตรอดกลับมาให้ได้ล่ะ ถ้างั้นแล้วก็ ฝากชะตากรรมของโลกด้วยแอสตาคุงฝากอันลูเซียให้กระเจิงทีนะแอสตาที่ดีแบบนั้นนะฮะก็ได้พูดกับโอ้และจากนั้นตัวของฟิลเล่าเนี่ยก็ได้พาอิจิกะกับแอสซ่ากลับมา จากนั้นภาพได้ตัดมาหาฝั่งของดัมนาโตซึ่งในตอนนี้นะฮะทุกคนที่กำลังทำพิธีเนี่ยเรียกได้ว่าโดนจัดการกันหมดแล้ว เรียกได้ว่าแค่พี่ดำเพียงคนเดียวเนี่ยก็สามารถจัดการได้ทั้งหน่วยโหดสัตว์รัสเซียกันไปเลยทีเดียวแอสซ่าที่เห็นภาพนี้เนี่ยก็ได้เงียบ ส่วนฟิลเล่าในตอนนี้นะฮะก็ได้พูดออกมา ทุกคน จากนั้นเสียงของพี่ดำนายเต้เนี่ยก็ได้พูดออกมาจนได้นะ แต่ว่าคนอื่นที่ต่อสู้ไหวนะถูกจัดการไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วป่านนี้แกยังจะ ซึ่งขณะที่ในตอนนี้พี่ดำเนี่ยกำลังพูดอยู่แอสซ่านะฮะก็ดึงดาบป่ามารออกมา จากนั้นเสียงของแอสซ่าเนี่ยก็ได้พูดออกมา ทุกคนอาจยังรอด เพราะฉะนั้นเราช่วยตั้งใจในการรักษา อยู่ข้างหลังผมทีรุ่นพี่ฟิวเล่า แค่เจ้านั่นนะ ผมคนเดียวก็เกินพอ ผมจะไม่แพ้อีกแล้ว ซึ่งมาสิ้นคำพูดนั้นแอสซ่าในตอนนี้นะฮะมุ่งหน้าไปหาดัมนาโตดัมนาโตตอนนี้เนี่ยก็ได้คิดในใจ เดิมทีไล่เด็กนี่นะไร้ซึ่งพลังเวท เพราะฉะนั้นเวทมนต์ตาช่างนะจึงไม่สามารถโจมตีได้ จะใช้เวทอากาศที่ท่านลูเซียสให้มาในการพิพากษาแกเอง ซึ่งเมื่อสิ้นความคิดนั้นนะฮะพี่ดำในตอนนี้เนี่ยก็ไม่รอช้าเข้าจู่โจมแอสซ่า แต่เหมือนการจู่โจมเนี่ยจะไม่สามารถเข้าถึงตัวแอสซ่าได้ เพราะเหมือนตอนนี้รอบตัวของแอสซ่านะฮะจะมีพลัง anti ในการปฏิเสธพลังเวทอากาศอยู่ทำให้ตอนนี้พี่ดำเนี่ยถึงกับตกใจ บ้านะฮะลบล้างได้แม้กระทั่งเวทมนต์อากาศงั้นเหรอ เวทของเจ้านั่นพัฒนาขึ้น ส่วนพี่ฟิวเล่าในตอนนี้เนี่ยตกใจไม่ต่างกัน เดี๋ยวนะฮะแอสซ่าคุง คุมพลังแอนตี้ได้ดั่งใจแล้วเหรอ จากนั้นเสียงของแอสซ่าเนี่ยก็ได้พูดออกมา เวทมนต์นั่นหลายๆเทียมทานดี แต่เหมือนว่าพลังเวทนั่นนะ จะแลแพ้ทางฉันนะ สิ้นคำพูดนั้นนะฮะตัวของดัมนาโต้เนี่ยก็ได้คิดในใจ ฉันในตอนนี้นะกลายเป็นพาดินไปแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วพลังเวทที่มีมหาศาลแน่ เพราะฉะนั้นเราแค่ความสามารถทางกายภาพอย่างเดียวนะ ใช้แค่ดาบฉันก็ไม่มีทางแพ้เจ้าเด็กนี่ได้ จะแพ้ได้ยังไงกันล่ะ ซึ่งมาสิ้นความคิดนั้นเนี่ยพี่ดำในตอนนี้นะฮะก็ได้บินมาหาแอสตา คนบาปผู้ก่อกวนกฎระเบียบ กฎแห่งความสงบสุขที่ท่านลูเซียได้นำมา จงตายซะ ภายใต้ความถูกต้อง ซึ่งเหมือนแอสซ่าในตอนนี้เนี่ยจะไม่เกรงกลัวเลยนะฮะได้มีการชักดาบไปเล่มหนึ่งออกมา งั้นเหรอ สิ่งที่พวกแกกำลังทำอยู่นะ มีความถูกต้องกับความสงบสุขอยู่ตรงไหน เมื่อสิ้นคำพูดนั้นแอสซ่าเนี่ยก็ได้ใช้สองดาบเขาในการเข้าโจมตีดัมนาเตโอ เซตเทน และแล้วมังงะเรื่อง Black Clover ตอนที่ 366 ก็ได้จบลงไป มังงะในตอนนี้สั้นชิบหายเลยนะฮะ ไม่รู้เป็นอะไรรู้สึกได้เลยว่าช่วงหลัง Black Clover คือโคตรสั้นและสั้นมากๆนะฮะ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงกับพี่ดำดี คือพี่ดำเนี่ยจัดการคนอื่นนะฮะด้วยการโจมตีประมาณครั้งเดียวได้ พอมาถึงตาแกแล้วเนี่ย ตาแกคือโดนโจมตีครั้งเดียวเหมือนกันนะ เหมือนกับที่ตัวพี่แกไปโจมตีคนอื่นเลย เฮ้ย ไม่รู้จะพูดยังไงกับพี่ดำดี แต่มังงะในอาทิตย์หน้านั้นงดนะครับผม เพราะฉะนั้นเจอกันต้นเดือนหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ